สวัสดีครับผม
สวัสดีครับผมวันนี้ครับก็อยู่กับน้องแง่มพ่อห้างมิวสิกครับผมครับวันนี้น้องแง่มมีคำถามอะไรมาถามครับผม
เบิ้ง power เนี่ยครับมันต่างกันยังไงครับเนี่ยเป็นอย่างขึ้นนี่คือหนักกว่าครับผมยกเนี่ยปวดเอวอะไรตัวนี้ตัวนี้มันคือเบาๆนึงสันดิ
โอ้ยกปวดเอวนี่ที่สาเหตุที่เมียทีมหลักๆ
ผมว่ามีส่วนเยอะผมว่ามีส่วนเยอะ มีส่วนเยอะ
สาเหตุที่เมียทีมฮอดบ้านให้การบ้านมาได้ <laughs> ทีนี้มาดูถึงความแตกต่างครับของระบบ power ครับ power ก็จะมีสองรุ่นเห็นไหมครับหม้อแปลงครับรุ่นนี้เป็น switching class D ครับความแตกต่างมันก็ ต่างกันโดยสิ้นเชิงครับหนึ่งก็คือน้ำหนักนะครับต่างกันมากสองราคาครับราคาก็ต่างกันดีครับผมครับถ้าแลกกับวัตต์สองรุ่นนี้ครับผมครับทีนี้เรื่องเสียงถ้าเรื่องเสียงความละเอียดความละมุนเนี่ย class เอ บี จะได้เสียงที่กลมกล่อมสะอาดอุ่นคือเอาง่ายเสียงอุ่นเสียงแบบกลมๆอย่างเงี้ยครับผมนี่ข้อดีของ class เอ บี ครับผมเป็นอย่างนี้ทีนี้ฝั่งนี้เป็น class D ครับรูปลักษณ์เสียงก็ออกสไตล์แบบล็อกๆหน่อยครับล็อกๆแบบจุดจุดจุดอย่างนี้เข้าใจไหมประมาณนั้นตัวนี้เอาแบบล็อกๆเพราะว่าหนึ่ง class D ออกแบบมาให้มีวัตต์ที่สูงขึ้นครับแล้วก็ไฟสูงครับเสียงก็จะออกแบบแป๊ดๆแล้วก็เบสก็จะแข็งๆหน่อยประมาณนี้สำหรับรูปลักษณ์เสียงเบสเสียงกลางล่ะเสียงกลางถ้าเทียบรุ่นต่อรุ่นอันนี้เสียงกลางดีกว่าเสียงกลางจะดีกว่าซาดกว่าฝั่งนี้กลางอาจจะแข็งๆนิดหน่อยทางด้านแหลมล่ะแหลมก็นี่ดีกว่าอีกเนี่ยแหลมนี่ดีกว่าแต่อันนี้ก็จะออกเป็นแหลมที่เขาเรียกว่าแหลมจี๊ดๆมันคนละแหลมกันนี่ประมาณตรงเนี้ยทางด้านเรื่องเสียงก็มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันทั้งนั้นก็อยู่ที่บอร์ดที่ออกแบบนั่นเนี่ยนี่คือวงจรออกแบบบางคนทำวงจรที่เป็นเบสวงจรที่เป็นกลางวงจรที่เป็นแหลมเหมือน power รถแห่ของพี่ที่เป็นพวกตระกูล เอโป มีเวอร์ขับเบสขับกลางขับแหลมจะมีการแต่งวงจรข้างใน class D ให้มันออกเสียงที่เราต้องการเมื่อกี้นี้ก็เรื่องเสียงก็จะต่างกันประมาณนี้ทีนี้จุดที่ class เอ บี ทำยากก็คือเรื่องวัตต์ class เอ บี เนี่ยถ้าต้องการวัตต์สูงนะเห็นไหมต้องยาวใหญ่เพื่อต้องการวัตต์สูงเค้นวัตต์ออกมาแต่ class D เนี่ยแค่นี้ก็สามารถมีวัตต์แล้วเพราะว่าเขาไม่ต้องทำอะไรแค่ boost ไฟขึ้นเร่งไฟขึ้นแล้วก็เปลี่ยนเบอร์เฟสวัตต์ก็ตามมาแล้วประมาณนี้ต่อมาข้างหน้าข้างหน้าเนี่ยเขาเรียกว่า switching อันนี้เรียกว่าหม้อแปลงเนี่ยสองตัวเนี่ยทำงานคล้ายๆกันอันนี้ก็จะหนักหน่อยหนึบหน่อยสำหรับตัวนี้อันนี้ก็จะเบาหน่อยดีหน่อยแล้วก็ข้อดีข้อเสียมันแตกต่างกันนะครับหม้อแปลงก็คือระบบอนาล็อกระบบแบบโบราณเวลาพังเวลาอะไรก็สามารถซ่อมได้ ดูได้คือเวลาซ่อมอ่ะมันไม่ยากเพราะว่าวงจรมีแค่นี้เองหม้อแปลงไดโอดแล้วก็มา C ก็ทำงานได้เลยทีนี้ฝั่งเนี้ยอันนี้ก็มี C กันนะแต่มันเป็นระบบขยายสัญญาณจากหม้อแปลงเนี้ยแค่ไฟเข้ามาแล้วก็จะลดไฟลงตามไฟเราต้องการโวลต์เราต้องการเข้าเครื่องเราแต่ตัวเนี้ยมันเป็น switching switching ก็ใส่ทางด้านความถี่เยอะคือไฟเข้ามาปุ๊บ switching จะเป็นตัวทำให้ไฟสูงก่อนแล้วก็โหลดลงตามเราต้องการเพื่อเร่งแอมป์เร่งวัตต์ได้ดีมากขึ้นถ้าไฟพอเนี่ยดีกว่ากันถ้าไฟพอจริงเพราะว่า switching ก็น่าจะดีกว่าเพราะว่า switching ตัวเนี้ยมันมีระบบป้องกันหลายอย่างไฟพอไม่เกี่ยวกับไฟเครื่องปั่นไฟเลยนะครับไฟพอคือตามไฟบ้านบางบ้านอาจจะไฟหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ สองร้อยโวลต์นะฮะตัวนี้จะทำงานได้ดีกว่าดึงไฟได้ดีกว่าแต่หม้อแปลงถามว่าดีไหมดีถ้าไฟตกเกินหม้อแปลงก็ทำงานได้แต่เสียงที่ออกมันจะออกวัตต์เบาพอสมควรเพราะว่าอะไรถ้าเนี่ยตัวเนี้ยไฟเข้าสองร้อยยี่สิบมันก็ออกห้าสิบโวลต์แต่ถ้าไฟเข้า สองร้อยโวลต์มันอาจจะออกแค่สาม สิบสี่สิบโวลต์ประมาณนี้ไฟตกลงมาแต่ switching สองร้อยโวลต์มันก็ออกเท่าเดิมไฟเข้าสองร้อยสิบก็ออกเท่าเดิมไฟเข้าหนึ่งร้อยแปดสิบ
ไฟมันก็ออกเท่าเดิม
ทำให้วัตต์มันคงที่ประมาณนี้แต่เรื่องความแรงปลายของมันถ้าไฟไม่พอมันก็ไม่หนีกันเยอะเท่าไหร่รู้จักไหมเฮียง
พอพอรู้ครับ
พอรู้ลองอธิบายให้ลูกค้าที่ฟังไทยไม่เป็นเข้าใจหน่อยว่ามันต่างกันยังไง
ก็ต่างกันตรงนี้มันจะหนักกว่าตรงนี้นะครับผมประมาณนี้ครับ
โอเคครับผม
คนมีเมียเยอะๆแนะนำเป็นเครื่องนี้นะครับผม้
เมีย โอ ก็พยายามกันสำหรับใครที่มีเมีย ก็แนะนำเครื่องนี้เครื่องนี้ยาใช่ไหมแล้วก็ทิ้ง
ครับ เครื่องนี้สำหรับคนโสดครับคนโสด
โอ้อันนี้พ่อห้างลูกติดครับผมน้องในของเราครับ น้องแงมน้องแงม